โอ้อันนี้เหมือนน้ำแข็งบิงซูเลยพี่ริต้าให้ดาวหนึ่งเป็นกำลังใจแล้วกันค่ะ อันนี้อุ้ยอันนี้สวยมาก ให้5 ดาวสวยมาก โอ้ my god นี่ของใครเนี่ย คือใบไม้อะสวยมากเลยดอกเข็มช่างมันค่ะ เราดอกไม้เอ้ยใบไม้เราสวยไว้ก่อนโห อลังการเอาไปเลย5 ดาว อันนี้คือเลิศเกินปุยพัชชาโทษนะ ดอกเข็ม3อันแป๊บนึงไอ้สองคนแรกพี่ริต้าเข้าใจได้แต่พัชชาคืออะไรอ่ะ ได้ไงอ่ะ คือได้ไงอ่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Speed Draw นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้ากับน้องๆ FC เนี่ยจะมาแข่งวาดรูปนะคะธีมวันไหว้ครูนั่นเองค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าอยู่กับน้องไอด้าน้องออมหวาน น้องอนูพัชชานะคะ แล้วก็อีกคนนึงหลุดนะคะ สงสัยหลุด ก็จะเป็นน้องวลีนะคะคืออยากจะบอกว่าเราผ่านวันไหว้ครูกันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ แล้วพี่ริต้าก็ทำคลิปอะไรนะกิจกรรมวันไหว้ครูไปแล้วนะคะ ใน Brookhaven แต่พี่ริต้าเนี่ยก็ไปอ่านคอมเมนต์นะคะ และน้องๆเนี่ยบอกว่าอยากให้พี่ริต้าเนี่ยมาวาดรูปนะคะใน map Speed Draw นะคะธีมวันไหว้ครูบ้าง วันนี้ก็เลยจัดให้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องๆ FC เนี่ยจะวาดรูปออกมาได้สวยแค่ไหนนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าไป และธีมแรกของเรานะคะ ก็คือธีมพานไหว้ครูนั่นเองค่ะทุกคนพานไหว้ครู เดี๋ยวนะเราหาต้นแบบก่อนพานไหว้ครูโอ้ my god ยากมากๆเลยวาดไปวาดมาเหมือนกระทงแน่ๆเลยค่ะพี่ริต้าว่าทำยังไงดีอะอุ้ยมันยากหมดเลยอะทุกคนไม่คาดหวังกับพานตัวเองแต่คาดหวังกับพานน้องๆแล้วกันค่ะโอ้ my god อ่ะพี่ริต้าขอเป็นพื้นหลังที่คิดว่าไม่มีอัพเป็นสีฟ้า มันยากมากทุกคนพานไหว้ครู โอ้ โอ้สีม่วง เดี๋ยวนะไม่เหลือเอาสีขาวลงก่อน สีขาวเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่เดี๋ยวเอาแค่นี้ก็เอาอันนี้อันนี้พอใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ ไม่ยากมาก อันนี้ไม่ยากมาก แต่ไม่ได้สวยมาก แต่เหมือนกระทงแน่ๆ เหมือนกระทงแน่ๆเลย นะ เราทำให้มันเป็นโครงก่อน นี่วันนี้เรามีตัวตึงหลายคนเลยด้วยนะคะ โอเคปึ๊บโอเคต่อไปละเลงใช้คำว่าละเลงเลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วแล้วก็มีเป็นสีเข้มขึ้นมานิดนึง ถ่ายมาตรงนี้ดีกว่าโอ้นาทีครึ่งแล้วให้มันดูมี layer นี่ไงเห็นปะมี layer แค่ตรงนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะสภาพ ปึ๊บอ่ะเสร็จแล้วไงต่อก็มีเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเนี่ยเห็นเขามีขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาด้วยเอ้ยเฮ้ยดูเป็นพานขึ้นไหมทุกคนดูเป็นพานขึ้น800 ล้านเปอร์เซ็นต์เฮ้ยได้อยู่ต่อไปเราจะเอาพานขึ้นไปแล้วเป็นสีชมพูค่ะเฮ้ยมันไม่มีชมพูอย่างที่พี่ริต้าต้องการอ่ะอันนี้ก็ได้เป็นกลมๆนี่โอ้โห บิงซูนั่นเองค่ะหน้าตาเหมือนบิงซูไม่ผิดเลยโอ้ my god บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านโอ้ต่อไปเป็นสีชมพูที่มี layer โอ้เข้มไปโอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้โหนี่เราทำเหมือนมากเลยเนี่ยเฮ้ยพี่ริต้าว่าไม่แย่ว่ะจริงๆพี่ริต้าว่าไม่แย่นะคะเฮ้ยพี่ริต้าว่าไม่แย่ของเราต้องไม่อ้าวหมดเวลาแล้วเหรอเดี๋ยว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 โอเคเสร็จแล้วค่ะถึงแม้จะไม่มีธูปเทียนขึ้นไปนี่พานไหว้ครู โอ้พี่ริต้าให้3ดาวเป็น rate กลางๆไว้ก่อนคือมองออกว่าเป็นพานพี่ริต้าจะให้3ดาวถึงแม้ว่าจะไม่หวือหรามาก โอ้อันนี้เหมือนน้ำแข็งบิงซูเลยพี่ริต้าให้ดาวหนึ่งเป็นกำลังใจแล้วกันค่ะของใครเนี่ย มินี่บอกวาดไม่ทันนะคะหลุดเลยวาดไม่ทันเอาพชาก็วาดไม่ทันโอ้ อันนี้อาจจะดูไม่ออกนิดนึงอาจจะดูเหมือนกระทงนิดนึงแต่พี่ริต้าอันแรก work สุดเกิดอะไรขึ้นกับน้องๆอ่ะน้องๆวาดไม่ทันกันหมดเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะอย่าบอกนะว่าพี่ริต้าจะไปกลายเป็นตัวตึงแทนอ่ะ <laughs> โอ้อันนี้ ให้3ดาวดูได้อยู่สวยสวยสวยมินนี่บอกมันไม่ทันพี่ริต้าก็ไม่ทันแต่ว่าพี่ริต้าก็ทำออกมาได้เท่าที่พี่ริต้าต้องการเหมือนบิงซูเห็นไหมคือไอ้ตรงที่ถือพานนะสวยมากเลยไอ้ตรงเนี้ยแต่ว่าข้างบนก็จะเหมือนบิงซูสตรอเบอรี่นิดนึงนะน้องๆจะรู้ไหมเป็นของพี่ริต้าน้องหวานเอ้ยน้องหวานอ่ะพี่ริต้าให้3ดาวพี่ริต้าว่ามันแอบแบบว่าเหมือนต้นไม้นิดนึงอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ไม่เหมือนพานค่ะทุกคนแต่ว่าก็ให้1ดาวเป็นกำลังใจ ของหวานมันเหมือนปีศาจอะไรสักอย่าง ไหนผู้ชนะก็คืออ้าวพี่ริต้าไม่ติดอันดับอ่ะ แต่ไอด้าไอด้าทำรู้ว่าเป็นพานเฮ้ยน้องเก่งเหมือนกันนะเนี่ยน้องเก่งนะ ต่อไปนะคะก็คือธีมคุณครูนั่นเองซึ่งพี่ริต้าเคยวาดแล้วดูไม่ได้เลยนะคะมาดูว่าวันนี้เราจะดูได้สักนิดหนึ่งไหมนะคะคุณครูโหแค่หารูปก็หมดเวลาแล้วนะคะบอกเลยยากอ่ะยากไงดีโอ๊ยไม่รู้จะวาดยังไงดีอ่ะวาดไปก่อนละกันสีน้ำตาลผมครูเป็นสีน้ำตาลยากอ่ะไม่หวังเลยนะคะกับส่วนนี้เพราะมันยากมากจริงว่าเราจะเหมือนผีแม่นาคนะคะแต่หวังกับน้องๆคนอื่นละกันค่ะให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร นี่คือผมนะคะนี่คือผมซึ่งผมนี่ก็ยากเหมือนกันจะไม่มีการตัดทรงตัดเส้นใดๆทั้งสิ้นวาดไปก่อนให้มันดูออกนะคะอุ้ยจริงๆเราควรวาดหน้าก่อนนะเนี่ยจริงๆมันควรมีโครงหน้าก่อนนะอันนี้เป็นสีขาวเนี่ย นี่เป็นหน้าไปแล้วกันค่ะมีหน้ามาตรงนี้อีก มีหน้าครูนะคะใส่เสื้อสีแดงเฮ้ยจริงๆอยากให้ให้ครูใส่เสื้อสีแบบเหลืองๆหน่อยได้ไหมมันจะได้เหมือนแบบเหมือนชุดเนตรนารีลูกเสือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจะได้ดูสุภาพหน่อยเละบอกเลยนะคะว่าเละแน่ๆ โอ้โห สภาพนะคะครูตัวคอดๆหน่อยจริงๆครูต้องมีหน้าหน่อยนะเนี่ยครูผอมมากเลยเนี่ยต่อไปเป็นกระโปรงนี่กระโปรงรีบๆทำไปก่อนค่ะมันไม่สำคัญมากแล้วจุดนี้ฟึบฟึบฟึบอ่ะมือค่ะครูต้องมีมือโอ้ครูมีมือมีนิ้ว ครูมือเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะคะหนูรีบ ให้มันเห็นว่ามีไปก่อนนะคะวาดหน้าวาดตาก่อนเดี๋ยวมันไม่ทันอุ้ยเละมากเละมากเละปล่อยไปไม่ได้ค่ะมันเละมากโอ้และอันนี้ไม่เละเหรอเละเหมือนกันเราต้องปล่อยแล้ว นี่นะคะครูมีขนตานะคะให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรได้แค่นี้แล้วแหละจริงๆอ้าวนี่คนแรกพี่ริต้าให้4 ดาวเฮ้ยเหมือนนะของพี่ริต้าก็คือข้ามไปเลยนะคะแค่สีผิวก็ไม่เท่ากันแล้วเฮ้ยอันนี้ดูเหมือนครูพี่ริต้าให้5 ดาวอันนี้ได้ทำไมพี่ริต้าวาดยากจังแล้วทำไมน้องๆถึงวาดแล้วมันก็ดูง่ายดีอะไรเงี้ยหรือพี่ริต้าทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากเรื่องง่ายเป็นง่ายอันนี้เหมือนคนแต่ยังไม่เหมือนครูพี่ริต้าให้2 ดาว อันนี้ก็เหมือนครูนะให้3 ดาวเหมือนน้องอ่ะเอามาจากเว็บเดียวกันแต่ว่าวาดกันคนละแบบเลยมันก็เลยมีที่เปรียบเทียบนะคะพอน้องวาดเหมือนกันแต่พี่ริต้าไม่ติดอันดับแน่นอนน้องหวานเอ้ยก็เหมือนครูนะให้4 ดาวน้องหวานเขาความวาดจะเป็นเอกลักษณ์นะคะคือเส้นเขาจะใหญ่เป็นบะหมี่นั่นเองอันนี้พี่ริต้าให้2 ดาวยังแบบไม่เหมือนครูมากเท่าไหร่และผู้ชนะนะคะก็คือ น้องมินนี่ว่าสวยจริงๆสมเหตุสมผลอ๋ออันนี้เป็นของพัชชาเหรอของพัชชานี่เองเอ้ยสวยนะพี่ริต้าได้ที่โห ได้คะแนนเท่ากับที่โหลเลยอะสภาพมากต่อไปนะคะก็คือธีมพวงมาลัยนั่นเองโอ้ my god พวงมาลัยเฮ้ยมันดูเหมือนจะไม่ยากนะเดี๋ยวนะโหวาดไปวาดมามันจะเป็นพวงหลีดได้นะเนี่ยโอเคลองดูไม่ลองไม่รู้เยปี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 เยไปดูโอเคไม่ลองไม่รู้นะฮะสีดำทำเป็นหยึกหยึกยักยักหยึกหยึกยักยักนะฮะ อย่างนี้อย่างนี้ นี่นะคะแล้วก็ร้อยไปเรื่อยๆนี่นะคะเราจะใช้เวลาในการร้อยมาลัยนี้ ตอนนี้เรากำลังร้อยมาลัยสดๆนะคะในการวาดรูป อ๋อนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเราเริ่มจับทางได้แล้ววาดให้มันเหมือนก้อนเมฆ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเริ่มเป็นวงกลมๆแล้วเฮ้ยได้อยู่นะไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดขอติด1 ใน 3บ้างเถอะธีมเนี้ยอันเนี้ยต้องติดบ้างแล้วนะคะนี่การร้อยมาลัยที่สวยงามของพี่ริต้าน้องบอกสวยงามตรงไหนเนี่ยพี่ริต้าปุ๊บ เสร็จแล้วอุ้ยมันจะต้องมีพวงมาลัยอันใหญ่ๆตรงนี้ทำยังไงดีทำยังไงดีเราจะทำไงดีทุกคนลบลบลบยังลบตรงนี้ อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทำเป็นพวงแล้วต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้เฮ้ยนี่อุ้ยดูเป็นจริงเป็นจังเวอร์นี่นะคะเป็นจริงจังเวอร์แล้วก็มีสีแดง เป็นเหมือนดอกกุหลาบนะคะสีแดงก็มีสีเขียวไปปรอยตรงนี้ เป็นเหมือนใบดอกกุหลาบเอ้ยโอ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่โอ้ยแต่จะหมดเวลาแล้วสีชมพูสีชมพูสีชมพูตรงนี้เป็นสีชมพูค่ะ มือนิ่งๆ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 ไม่ไหวแล้วค่ะโอ้ตรงนี้เป็นสีเหลือง สีเหลืองสีเหลืองข้างหน้าเป็นสีเหลืองสีดำสีดำอึ๊บโอ้หมดเวลาพอดี รอดอยู่นะ ไม่แย่ แต่ว่าไม่ได้ดีมากแต่ไม่แย่โอเคถือว่าได้อยู่ มันเป็นพวงอะไรแต่ว่าทำไมพี่ริต้ามองว่าสีแดงสีเหลืองตรงนี้ไม่ดูแปลกไงไม่รู้ว่าขอให้3ดาวพี่ริต้าชอบอะไรข้างล่างนะแต่ติดไอ้ตรงสีแดงกับสีเหลืองไม่สวยเลยไงมองออกเป็นพวงมาลัยแต่ว่าไม่มีสีขอให้2ดาว อันนี้อุ้ยอันนี้สวยมากให้5ดาวสวยมากโอ้ my god นี่ของใครเนี่ยสวยมากสวยมากสวยมากโอ้ เพื่องมาไล่อันนี้ของพี่ริต้านะคะของพี่ริต้าโอ้อันนี้ให้4ดาววิสวยอยู่นะ อันนี้พี่ริต้าให้2ดาวค่ะเพราะมันเหมือนโดนัทโทษนะคะแต่มันเหมือนโดนัทน่ะเฮ้ยอันนี้ของหวานดูดีอยู่นะขอให้4ดาวแล้วกัน4ดาว4ดาว เฮ้ยน้องๆทำสวยอ่ะพี่ริต้าชื่นชมอันนี้อาจจะง่ายไปนิดนึงตรงวงตรงนี้นะคะให้ดาวเดียวแต่น้องก็เก่งอยู่นะ น้องๆอาจจะสงสัยว่าไอ้ที่ผ่านมาหน้าพี่ริต้าหายไปไหนคือกล้องมีปัญหานิดหน่อยนะคะพี่ริต้าเพิ่งกดบ่ายๆไม่ต้องตกใจ สวยเฮ้ยแป๊บนึงนะพัชชากับไอด้าได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่ริต้าว่าพี่ริต้าให้คะแนน5 4 4อะไรประมาณนี้คนคนนั้นจะได้ยิ่งพัชชาเป็นแบบวงล้อพี่ริต้าให้ดาวเดียวแต่น้องแต่พวงมาลัยอันนี้สวยจริงเฮ้ยน้องออมทำพวงมาลัยสวยเวอร์ต่อไปคือดอกกล้วยไม้ค่ะกล้วยไม้มันดูไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายอ่ะลองดูแต่พี่ริต้าจะวาดง่ายๆพี่ริต้าจะไม่วาดไม่วาดยากๆนะคะลองดูสีม่วงสีม่วงก่อนเลยนี่นะคะเดี๋ยวอาจจะมีการไล่ layer ทำให้มันดูยากขึ้น สวยนะจะสวยจริงไหมเนี่ยมันจะเริ่มเละแล้วนะคะพี่ริต้าควรตัดเส้นดีไหมน้องๆชอบไม่ให้พี่ริต้าตัดเส้นอยู่เรื่อยเลยแต่พี่ริต้าว่าอันนี้อาจจะต้องตัดแหละไม่งั้นมันดูยาก ขออนุญาตตัดเส้นเฮ้ยอาจจะยังไม่ต้องตัดเลยไหมตัดเลยละกันหรือว่ายังก็ได้โอเคยังก็ได้ค่ะทำเองตอบเองนี่นี่นะคะนี่เห็นไหมมันต้องมี layer แบบนี้ค่ะนี่เขาเรียกว่า layer layer ไป layer มาทำไม่ทันค่ะดูทรงแล้วนี่ไงสวยมาเลิศตรงนี้มันจะใหญ่ๆหน่อยสัก layer หนึ่งนี่เพราะดอกมันเป็นสีม่วงอยู่แล้ว โอ้สวยต่อไปเป็นสีขาวเลยจ้าหาสีขาวไม่เจอนี่จะเป็นแบบเงาเงาหรือไม่ต้องมีสีขาวไม่ต้องเอาสีขาวแล้วกันมีสีขาวแล้วมาดูกันไม่รู้เราไปสีเขียวเลยค่ะมันจะเป็นใบนี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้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  หาสีที่ถูกใจไม่เจอโอเคตรง นี่ มาเรามาตัดเส้นกันหน่อยดีกว่าโอ้จะตัดทันไหมมันบางๆจะตัดทันไหมเนี่ยเวลาเราน้อยอ่ะ โอ้ ตัดแล้วมันดูเละไม่เอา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 เอาออกเอาออกเอาออกเลยนะคะด่วนๆนี่ นี่เอาเวลามาทำอะไรตรงนี้ดีกว่า มีประโยชน์กว่าเยอะเลย ไม่แย่แต่ก็ไม่ดีค่ะ not bad but not good มันต้องสีม่วงหรือเปล่ากล้วยไม้มีสีชมพูด้วยอ๋อกล้วยไม้มีสีชมพู อันนี้อลังการอยู่ให้4ดาวมีแบบดอกบัวมาด้วย อันนี้มองไม่ออกว่าเป็นกล้วยไม้ค่ะมองว่าเป็นดอกไม้ปกติใจร้ายมากพี่ลิต้า น้องบอกว่ารอบนี้ยากมากจ้า ให้2ดาวค่ะมันธรรมดาเกินไปนี่ จะมีใครให้พี่ริต้ามวยอ่ะพี่ริต้าตั้งใจมากเลยนะ เห็นแก่ความตั้งใจพี่ริต้าสักนิดนึง อันนี้มันมากระจุกกระจุกเล็กๆตรงกลางตรงนี้นิดนึงให้3ดาวทำไมพี่ริต้าถึงไม่ติด1ใน3เลยหรือว่าน้องให้พี่ริต้าแบบ1คะแนนมาโดยตลอด น้องใจร้ายเหรอฮะ ใช่กล้วยไม้หรือเปล่าใช่อันนี้ให้5ดาวมองออกว่าเป็นกล้วยไม้ หมดหรือยังยังเฮ้ยอันนี้คล้ายๆพี่ริต้าเลยมาจากเว็บเดียวกันชัวร์ แต่พี่ริต้าสวยกว่าค่ะพี่ริต้าให้แค่2ดาวสรุปคนนี้คะแนนแซงพี่ริต้าจบเลยผู้ชนะก็คือตะเรง หวานไอด้ามินี่ สมเหตุสมผลนะ3คนนี้เป็นสมเหตุสมผลสวยค่ะสวย พี่ริต้าได้ที่4ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดแต่วันนี้ไม่ติด1ใน3เลยแค่นั้นเองเย่โอเคต่อไปคือดอกเข็มนั่นเองนะคะธีมดอกเข็มณจุดๆนี้บอกเลยว่าไม่รู้จะวาดยังไงดีวาดยากมากๆเลยโอ้ my god อ่ะเราเอาอันนี้เป็นหลักละกันเราต้องเริ่มจากวาดใบก่อนยากมากดอกเข็มน่าจะเป็นธีมที่ยากที่สุดในวันนี้แล้วดูเล่นใหญ่เวอร์ชีวิตนะคะชีวิตคืออะไรที่ยุ่งยากแบบนี้นะคะทุกคนอย่าหาวาดนะคะอย่าหาทำนะคะนี่ฮะ layer ใดๆอีกนะคะชีวิตนะคะ <laughs> คือชีวิตคือความยุ่งยากค่ะทำ layer ออกมาให้มันดูยุ่งยากขึ้นไปใหญ่นะคะสีอ่อนนะอีกค่ะมาน้องจะดูออกหรือเปล่าว่าเป็นใบไม้น้องบอกดูไม่ออกแล้วนะคะยิ่งทำยิ่งเละนะคะบอกเลยสุดท้ายคือเราจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ไหมมีต้องมีสีดำไอ้กัดน้ำไหมไอ้กัดน้ำไหมโอ้โหแค่ใบไม้ก็หมดเวลาแล้วนะคะหรือเราไม่ควรตัดเส้นพี่ลิต้าว่าเราควรตัดอ่ะโอ๊ยไม่ควรตัด ตัดเละๆมากน้องบอกเพิ่งรู้เหรอคะหนูรู้ตั้งนานแล้ว ขอโทษที่พี่ลิต้าไหวตัวช้าค่ะ แค่ใบไม้ก็หมดเวลาแล้วนะคะนี่คือโจทย์ของเราคือใบไม้หรือดอกเข็มกันแน่โอ้ใบไม้อย่างเดียวก็สวยแล้วค่ะก็สวยแล้วสิคะทำไงดีให้มันกิ่งแตกกิ่งก้านสาขาแตกอะไรก็แตกไปก่อนนะคะดื้อๆโอ้มันอาจจะไม่ได้สวยมากแต่มันก็เละแหละโอ้ my god เนาะดูออกอยู่ไหมอะ โอ้ จะหมดเวลาแล้ว โอ้โอ้ไม่ทันแต่ว่าก็ไม่แย่ละมั้งไม่รู้เหมือนกันดูของน้องก่อนอันนี้มันเป็นสีแดงหมดเลยไม่สบายตาเท่าไหร่พี่ต้าให้ดาวเดียวพี่ต้าเฉยๆนะคะกับอันนี้เป็นธีมสุดท้ายแล้วนะคะ เนี่ยเห็นว่ามีสีอื่นมาตัดอันนี้ได้ สีดาวไปสีดาวไปด้วยแต่อันนี้ดูเหมือนมาเป็นต้นเลยนะคะมีแบบกิ่งก้านสาขาเฮ้ยของพี่ริต้าใช่ปะไม่แย่นะคือใบไม้อะสวยมากเลยดอกเข็มช่างมันค่ะเราดอกไม้เอ้ยใบไม้เราสวยไว้ก่อนโอ้ยถ้าเปรียบเทียบกับอันนี้คือพี่ริต้าแบบสวยกว่าเยอะเลยอะเดี๋ยวนะอันนี้มันใหญ่ไปอะหัวมันใหญ่ไปมาริบอกว่าฉันทำเป็นดอกมะเขืออ้าวพี่ริต้าบอกแล้วดอกเข็มอ้าวอ๋อนี่ไงมาริใช่ไหมทำเป็นดอกมะเขือจริงแล้วมันคือดอกเข็มนะคะ ไม่เป็นไรนะมาริโห อลังการเอาไปเลย5 ดาว อันนี้คือเลิศเกินปุย เกินปุยมุ้ยเนี่ยอันเนี้ย เกินปุยนะเนี่ยออกจะเลิศเกินนะคะอันนี้ดอกเข็ม3อันใช่บอกเป็นดอกเข็มแต่มันมีแค่3อันให้2ดาวอันนี้น้องทำง่ายเกินน่าจะเสร็จตั้งแต่30วิแรกนะคะพี่ริต้าต้องติดอันดับหรือเปล่าดูก่อนติดไหมอ่ะอ้าวพี่ริต้าไม่ติดพัชชาโทษนะดอกเข็ม3อันแป๊บนึงไอ้2คนแรกพี่ริต้าเข้าใจได้แต่พัชชาคืออะไรอ่ะได้ไงอ่ะคือได้ไงอ่ะพัชชาติดอันดับหลายรอบแล้วอ่ะพี่ริต้าเห็นของพี่ริต้าสวยกว่า เดี๋ยวไปถ่ายโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยคืออะไรอ่ะของพัชชาคืออะไรก่อนเนี่ยดอกเข็ม3อันพี่ริต้าอุตส่าห์ให้2คะแนนแล้วนะโอ้โห แปลว่าคนอื่นเขาให้5ให้6กันเหรอคะงงมากสภาพนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเรียกว่าแข่งวาดรูปนะคะธีมวันไหว้ครูกับน้องๆ FC นั่นเองนะคะซึ่งพี่ริต้าไม่เข้าใจความยุติธรรมของบนโลกใบนี้เลยว่าทำไมพี่ริต้าตั้งใจว่าขนาดนั้นแต่พี่ริต้าแพ้พัชชาที่วาด3เข็มขึ้นไปอะอะไรอะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story จีจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไม่เข้าใจอ่ะ